สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาเพื่อนๆไปบริจาคของนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็ออกบ้านตั้งแต่ หกโมงเช้าเลยนะครับ ก็สมุทรปราการยังมืดอยู่เลยนะ ตอนหกโมงเช้า เดี๋ยวเราไป ไปที่จุดนัดหมายกันนะครับ อยู่แถวๆถนนพระรามสองนะครับ กิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้านะ เป็นปั๊มบางจาก เดี๋ยวจะไปดูกันด้วยนะตอนนี้ ได้ข่าวว่า อ่า ตอนนี้ถนนพระรามสองมีเกิดเหตุไอตัวยกแท่น สะพานนะ ถล่มนะครับ เมื่อวานนี้ รู้สึกว่า อาการถนนนี่ค่อนข้างจะหนักเลยนะ ติดรถติดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไป ข้างหน้าเรานี่เอง
ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อเบี่ยงซ้าย แล้วเลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพระรามสอง
โอ้โห มันใหญ่มากเลย
เลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพระรามสอง
มันลงมาได้ยังไง
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพระรามสอง อีกสองกิโลเมตร
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดนัดหมายกันแล้วนะครับ เป็นปั๊มบางจากกม เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเก้า
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แต่เราวิ่งมาประมาณ เก้าสิบแปด กิโลนะฮะ
คุณมาถึงแล้ว
แม่ ครับ นอนเนมาสสระอาอ่านว่าอะไรอ่ะ
ดูสิ
แอะ
เขาอยู่ตรงไหนกันเอ่ย
นอนเนมาสสระอา
นี่มีรถนำอยู่นี่นะ อ่า อันนี้ท่านประธาน
แม่อยู่
อันนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะฮะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่ จุดจอดขบวนนะฮะ นี่ แถวๆนี้นะฮะ ที่เขาว่าไงนะ รถจอดนะฮะ นี่เหรอ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนกันนะฮะ
คนกรุงไหนเนี่ย
นี่ครับ
คนจำได้ป่ะสองหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคเป็นเลย อ่ะแล้วนับไปดีไป
ครับ
แต่เบอร์ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไป เดี๋ยวเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใบ เอ่อ เบอร์รถนะครับ ประจำว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ประมาณนี้ฮะ ของผมก็ลำดับที่สามนะ เขาก็กำลังจอดกันอยู่ นี่พี่ๆเขาก็กำลังติดสติกเกอร์กัน
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นยกออกแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นร่องทันทีเลย เป็นจมูกอ่ะ ใช่แต่มันมันมีวิธีรีดอยู่ มันตั้งกลางได้แล้วมันจะรีดออกข้าง
เออ ตอนนี้เขาก็กำลังพัก กินข้าวนะ ตอนเช้ารอเวลา เริ่มขบวนนะฮะ นี่ของเราก็สั่งมาแล้ว เป็นข้าวกะเพราหมูกรอบ อร่อยไหมยา ของยาไม่ใส่พริกเลย อร่อยมาก น้ำซุปเป็นไง เค็มไหม เอามีพริกด้วยเหรอ น้ำซุปเค็มไหม อร่อยเหรอ อ๋อ เค็มๆหวานๆ ก็โอเคนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ มานะฮะ นี่อีกชุดหนึ่งนะฮะ ข้าว อันนี้เป็นข้าวมันไก่ นะครับ มาแล้ว ไปกินข้าวมันไก่ ล็อกไว้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันก่อนนะ เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะ